โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาษดื่น ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ในโอกาสนี้นะครับ ครูจะตัดเค้กแทนการเป่าเทียนนะครับ ครูจะตัดเค้กนะครับ ทุกท่านครับ ช่วยอำนวยความสะดวกเรื่อง มีดตัดเค้กหน่อยฮะ ครับอำนวยความสะดวกในการตัดเค้กให้ครูนิดนึงนะครูไม่ได้เป่าเค้กนะครับ ตัดเค้กแทนนะฮะ
ครับ
ครับในใกล้ๆนะครับ
ขอให้ครูสุขภาพแข็งแรงนะครับ ครับผม
โอ้โหแรงยังเยอะนะครับ
คุณครู นะฮะ
ครูยังโอ้โหตัดขาดเลยนะครูครับ ครูตัดอีกชิ้นก็ได้ครับครูนะไหวไหมดีไหวไหมฮะพอแล้วนะครับ
ครับ
นะครับ แล้วก็ในโอกาสนี้กระผมขออนุญาตนะฮะให้ครูได้กล่าวความรู้สึกและก็ขอบคุณคณะผู้จัดงานทุกๆคนในโอกาสนี้นะครับ ครูครับ กล่าวขอบคุณนะครับ ในการจัดงานครั้งนี้ที่มอบให้ครูนะฮะ
วันนี้ ผมถือว่าเป็นวันพิเศษ สำหรับชีวิตของผม ไม่นึกเลยว่า จะมี ทุกคน มาเป็นกำลังใจ ให้ผม อิ่มเอิบ เป็นสุข รับรองครับ รับรองจริงๆว่า ผมปลื้มใจมาก ที่ทุกท่าน ได้มา ในงานนี้ ได้เห็นรอยยิ้ม ได้ยินเสียงหัวเราะได้ยินเสียง ที่เพราะ จากการฟังเพลง ความ เป็นไมตรี จากเสียงเพลง คือ มนต์แห่งดวงใจ ชีวิตผมอยู่กับเพลง ตั้งแต่อายุ 18 ปี จน 98 ปี ผม เลิกเขียนเพลง เลิกกินเหล้า เมื่อตอนอายุ 18 ตอนที่ 80 ปี ไปเล่นที่ กงสุลอเมริกัน เล่นไวโอลินคนเดียว ฝรั่งยืนอยู่คอยฟังผมเล่นไวโอลิน แต่มีคุณหญิงคุณนาย 4-5 คน เดินมายืนอยู่หน้าผม และพูด เธอน่าสงสารนะ แก่จนป่านนี้แล้ว ยังมายืนเล่นไวโอลินหาเงินอยู่เลย ผม อึดอัดใจ อยากจะระเบิด แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะว่าท่านอาจารย์พระเจตสอนว่า ใครว่าเรา เก็บเอาไว้ แต่เราอย่าไปว่าใคร อย่าทำให้ผู้อื่นเป็นทุกข์เพราะเรา และอย่าทำให้เราต้องทำให้ผู้อื่นเป็นทุกข์ ชีวิตนี้ ผมยังอดทนวันนั้น และตัดสินใจว่า ผมจะเลิกทานเหล้า และเลิก สีไวโอลิน ทันทีเลย กลับมาที่ทำงาน เพื่อนๆนึกว่า ได้เงิน มากินเหล้ามาอะไรกันผมบอกว่าผิดหวัง ตั้งแต่วันนี้ จะไม่มี เสียงแก้ว กับโซดา กระทบให้กัน ได้ยินอีกต่อไป 80 ปีครับเมื่อแล้ว มาวันนี้ ผมยิ่งปลื้มใจใหญ่ 98 ปี ได้เห็น คุณทุกท่าน มาในงานของผม มองไปทางไหน มีแต่รอยยิ้ม มีแต่ความอิ่มเอิบ ทำให้ผมเป็นสุขครับ ผมจึงขออาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอท่านเทวดา องค์พระผู้ติดนกสวรรค์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในมวลชน ขอ ภาวนาให้ทุกท่าน เจริญด้วย บุญ บารมีและวาสนา คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดทำสิ่งใด ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองชั่วนิจนิรันดรครับ
สาธุ กราบขอบพระคุณครูมากนะฮะที่ได้นอกจากแสดงความรู้สึกแล้วยังอวยพรให้กับทุกท่าน